สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมวัดหลวงพรหมาวาสครับ วัดหลวงพรหมวาสอยู่หมู่เจ็ดตำบลวัดหลวงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี มาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเสือเฝ้าหน้าวัดอยู่นะครับ มีน้องหมามาด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันเลยนะครับ ด้านในวัดก็เงียบสงบร่มรื่นมีโรงเรียนนะฮะโรงเรียนวัดหลวง โรงเรียนวัดหลวงเนี่ยโรงเรียน ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะฮะอันนี้โบสถ์สวยงามมากโบสถ์ โบสถ์สวยงามมาก โบสถ์สวยงามมาก โรงเรียนโรงเรียน โรงเรียนวัดหลวงพรหมาวาส นี่ก็เป็นโบสถ์ โบสถ์นะโบสถ์ โบสถ์ สวยงามสวยงาม อ่าหน้าต่างไม่ได้ปิดหนึ่งบาน หน้าต่างไม่ได้ปิดหนึ่งบาน สวยงาม ธงไทยธงไทย ธงไทย โบกสะบัด ด้านนู้นก็เป็นหอกลองนะครับหอกลอง มีศาลาอเนกประสงค์ ศาลาอเนกประสงค์ ตรงนี้ก็เป็นหอกลองครับหอกลองหอระฆัง หอระฆังฮะมี ข้างด้านบนมีระฆังนะหอระฆังไว้ตี ส่วนมากหอระฆังนี่จะมีกลองด้วยนะ กลองอยู่ไหนเอ่ยอ๋อกลองอยู่ด้านล่างนี่กลองอยู่ด้านล่าง กลองอยู่ด้านล่าง มีกลองครับ มีหอระฆังฮะมีระฆัง ร่มรื่นมากฮะบรรยากาศร่มรื่นมาก ร่มรื่นร่มรื่น นี่โบสถ์ครับโบสถ์ เดี๋ยวเราไปดูค้างคาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค้างค้างคาวนี่ส่วนมากจะเกาะแถวไหนค้างคาวอ่ะ
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยฮะอ๋อ
ใช่ครับ ทุกเกือบทุกต้นนะครับ
อ๋อทุกต้นเลยเหรอโอ้นี่ไงโอ้ยนี่ค้างคาวเยอะเลย
ใช่
โอ้โหนี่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 ค้างคาวแม่ไก่ ใช่ไหม
ค้างคาวแม่ไก่
โอ้โหค้างคาวเยอะเลย โอ้โหตะลึงเลยเนี่ย
ต้นนี้ก็เยอะครับเนี่ย
โอ้โหดูต้นนี้ก็พอแล้วตอนนี้ อย่าไปเดินอยู่ใต้ต้นไม้นะขี้มันนะ ขี้ใส่เลยนะเนี่ย โอ้โหร้องจิกจักจิกจักเลยเนี่ย ค้างคาวมีทุกต้นเลย ส่งเสียงรบกวนเปล่า ไอ้น้องค้างคาว โอ้โหดูสิ อืมท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ค้างคาวเห็นไหมครับ โอ้ มีทุกต้นเลยครับมีทุกต้นเลย ต้นไม้ในวัดนี่ วัดคลองหลวงนี่มีค้างคาวทุกต้นเลยเสียงร้อง ดูดูบินอยู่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  อ่า บินอยู่นี่บินอยู่ โอ้โห ร้องเสียงต้อนรับเลยเนี่ย มีแขกมา ต้อนรับโอ้โห มีทุกต้นเลย ร้องกันจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย มาเจอค้างคาว อยู่ใต้ โอ้โหมีทุกต้นเลย ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ก็มีต้นนี้สว่างหน่อย ต้นนี้มีแดดด้วย ต้นนี้มีแดดด้วย โอ้โหดูสิดูสิ นอนตากแดดเลยเนี่ย นอนอาบแดดเลยเนี่ย โอ้โหเยอะมากเลยเนี่ย หลายพันตัวเนี่ย ถึงหมื่นหรือเปล่าไม่รู้ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเป็นร้อยตัว ต้นไม้มีเป็นตั้ง หกสิบเจ็ดสิบต้นโอ้โหดูดิกระพือปีก บินบินพับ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 เลยนี่นี่ตัวนี้บินตัวนี้เป็นยาม ตัวนี้เป็นยามบิน ดูโอ้ดูเกาะเกาะเลย เกาะเลยแดดส่องก็เกาะ โอ้ตายังมองเห็นนะ เพราะว่ากลางคืนนี่กลางคืนตาดีมากกลางวันตาไม่ค่อยดี โอ้โหตื่นเต้นมากเลย มาดูค้างคาวกันนะครับ ค้างคาวค้างคาว สามคนพ่อแม่ลูกเขาก็มาพาลูกมาดูค้างคาวเหมือนกัน ก็ดูจบแล้ว มีทุกต้นเลยนี่ต้นไม้ปลูกอยู่นี่ ต้นไม้ปลูกอยู่นี่ในวัดนี่ ค้างคาว ใต้ใต้พื้นนี่ก็มีมูลค้างคาวอยู่นะมูลค้างคาวอย่าไปพูดขี้พูดขี้ไม่ได้หยาบคายพูดว่ามูลนะฮะมูล มูลค้างคาว ต้นนี้เป็นไงเนี่ยใครมาขุดอะไรมองว่ามีปลวก มีปลวกใครมาขุดปลวกก็เนี่ย มีปลวกด้วยใครมาขุดปลวกเนี่ย อืมมีปลวกปลวกปลวก ปลวก ปลวกปลวกทำรัง อืมดีไม่มีคนเอาพวงมาลัยมาไหว้ ขอหวย อืมมาขุดปลวกแล้ว มีทุกต้นเลยอ๋อต้นไหนต้นไหนก็มี เขาเรียกต้นอะไรอ๋อต้นสาระลังกานี่เนี่ย ต้นสาระลังกานี่นี่ต้นสาระลังกา นึกว่าต้นอะไรต้นสาระลังกา ค้างคาวนี่มาทำรังอยู่เลย สาระลังกานะครับโอ้โหดูสิ เยอะมากเลยครับมีทุกต้น มีทุกต้นเลยครับ มีทุกต้นเลย เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวสัก โพเพโพเพบางคราวก็จะบินไปหากินนะฮะ เพราะแถวนี้ก็ไม่มีผลไม้ให้กิน ค้างคาวพวกนี้ก็กินผลไม้นะครับ อันนี้ต้นโพนะต้นโพ ต้นโพ ต้นโพแต่ก่อน หลายสิบปีมาแล้วมีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งสงสัยจะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว อันนี้ต้นโพ ต้นโพต้นนี้ค้างคาว ไม่มีเลย ต้นโพต้นนี้ค้างคาวไม่มีเลย ส่วนมากค้างคาวจะไปอยู่เกาะต้นสาระ สาระลังกานี่ฮะ ค้างคาวไปเกาะอยู่ต้นสาระลังกา นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ชมชมพร้อมๆกันเลยนี่นี่ นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ค้างคาวเกาะ ต้นสาระลังกานะครับ เยอะเลยฮะวันนี้
วัดหลวงพรหมาวาส
สาระลังกาปลูกไว้ นับที่แถวละสิบต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โหด้านในนู้นก็มีอีกนะนั่นน่ะเป็นป่าเลยด้านในอ่ะไม่ไม่ไปดีกว่า ด้านในก็มี โอ้มีคลองข้ามไปออกออกฝั่งคลองนู้นไม่รู้ว่าเขตวัดหรือเปล่า ดูที่บินจุ๊บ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 เลย เป็นยังไงครับ
วัดหลวงพรหมาวาส
โอ้โหมูลค้างคาวบานเลย ตามพื้นนี่มีแต่มูลค้างคาว ไม่ไม่อะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นตัว ความจริงน่าจะมีนะต้นโพไอ้ต้นโพในนกน่าจะมาก่อนแต่ไม่ มองไม่เห็น มองไม่เห็น ต้นโพต้นนี้ ไม่เห็นค้างคาวเลย ต้นโพต้นนี้ไม่มีค้างคาวเลย มีแต่บินผ่านไปผ่านมา โอ้นี่ต้นนี้ต้นมะขามก็มี ต้นมะขามก็มีโอ้ยไม่ใช่ต้นจามจุรีมะขามไอ้ต้นนี้ต้นมะขามอีกต้นต้นจามจุรี ต้นตาลก็มี นี่ต้นตาลก็มี ต้นตาล อ๋อต้นจามจุรีก็เยอะเลยเนี่ย ต้นมะขามก็มีโอ้ดูสิครับดูสิครับท่านผู้ชม ซูมไปดูซูมไปดูนี่นี่ฮะต้นมะขามนี่นะอันนี้ต้นมะขามนะครับ นี่ครับต้นมะขามนะครับ ต้นมะขาม อืม นี่ต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามส่วนด้านนี้ต้นจามจุรี นี่ต้นจามจุรีด้านนี้ ต้นจามจุรีด้านนี้ แล้วก็ต้นสาระลังกาอยู่ติดกันโอ้โหต้นจามจุรีเยอะมากเลย ต้นจามจุรีนี่เยอะมากเลย ดูสิครับ นี่ต้นนี้ต้นจามจุรีนะครับ นี่ฮะจามจุรีครับนี่เยอะนะฮะนก ค้างคาวแม่ไก่นะครับโอ้โหเยอะมากเลย ต้นจามจุรี ต้นนี้ต้นจามจุรีนะครับ ส่วนติดกันนี่สาระลังกานะต้นนี้ ต้นนี้สาระลังกาติดกันเอาละครับพอสมควร คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ